为了森林，为了小白，我一定可以的。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Doc กับ Cross Doc Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor กันเหมือนเดิมนะฮะ บอกเลยคอนเทนต์วันนี้ต้องมีใครหลายคนกำลังรอคอยอยู่แน่นอน แต่ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย และอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ ถ้าใครมีเวลาน้อยเนี่ยแนะนำว่าให้เพิ่มความเร็วของวิดีโอเป็นคูณสองแต่อย่าข้ามวิดีโอนะครับจะได้สนับสนุนพี่อย่างเต็มที่ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือประวัติของฮีโร่ใหม่นั่นเองฮีโร่ใหม่เนี่ยบอกเลยว่าในปีนึงอ่ะเข้ามาไม่บ่อยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่มีสาวสวยน่ารักอีกหนึ่งคนเข้ามาจอยในอาธนอของเรานะครับเธอคนนี้เนี่ยเป็นสาวสวยที่ได้ชื่อเป็นไอดอลสุดน่ารักแห่งอาณาจักรอาฟาตานอกจากเธอจะมีเสียงน่ารักนุ่มนิ่มแล้วเนี่ยเธอยังมีคู่หูเป็นมังกรสีขาวปริศนาอีกด้วยโอ้โหพูดแค่นี้ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะครับวันนี้เราจะไปพบกับประวัติของฮีโร่ใหม่อาญานั่นเอง น่ารักน่ารักน่ารักซึ่งถ้าน้องน่ารักขนาดนี้พี่ต้องทำเสียงน่ารักไหมให้เข้ากับธีมวันนี้ ห้า สี่ สาม สอง action ดูจากรูปลักษณ์หน้าตาของอาย่าเนี่ยเธอเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็มีความสดใสมากๆเลยนะครับดังนั้นวันนี้พี่ก็จะมาในธีมสดใสแบบนี้ซึ่งอาย่าเนี่ยเป็นตัวที่เราได้รู้ข้อมูลมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นมังงะหรือข้อมูลที่ตัวเกมปล่อยออกมานะครับวันนี้พี่ก็จะพาทุกคนมาเจาะลึกเหนื่อยแล้วว่าไม่ได้ขอเสียงเดิมแล้วกันนะครับวันนี้พี่จะพาน้องๆทุกคนเนี่ยมาเจาะลึกข้อมูลที่รู้เกี่ยวกับอาย่ากันเลยนะฮะคือพี่เนี่ยพยายามแบบว่าร้องเพลงเหมือนอาย่าใน cinematic ใช่ไหมนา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  เฮ้ยเดี๋ยวดิมันต้องมีอะไรที่พี่ลืมไปสักอย่างเกี่ยวกับธรรมเนียมของฮีโร่ใหม่นะเออเราต้องแบบมีแนะนำชื่อเป็นภาษาจีนของฮีโร่ในเซิร์ฟไต้หวันใช่ไหมตัวนี้เนี่ยเรียกง่ายๆเลยนะครับเซิร์ฟไทยหรือชื่อฝรั่งเนี่ยเรียกว่าอาย่าใช่ไหมส่วนในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าหย่าย่า在台湾的他们叫หย่าย่าอ่าหย่าย่าหรืออาย่านี่ครับเนี่ยไม่ได้ทำนานมีเขินเนี่ยลืมบ้างอะไรบ้างนะไปเดี๋ยวคราวนี้เราไปดูกันดีกว่านะว่าประวัติของน้องอาย่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไป จิตวิญญาณแห่งต้นไม้โลกเป็นผู้ให้กำเนิดกระรอกน้อยนามว่าอาย่าหลังจากที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้อาย่าก็ได้พบกับเอลันดอร์และควิกซี่ที่ป่าเอลโบนรวมถึงการได้เปิดโลกแห่งเสียงเพลงเป็นครั้งแรกเธอมักจะนอนฟังเอลันดอร์เล่นดนตรีอย่างสบายใจบนไหล่ของเขาหรือให้คลิกซี่สอนร้องเพลง จากนั้นอาย่าก็ได้กลายเป็นนักร้องและเปิดคอนเสิร์ตในป่าเอลโบนแห่งนี้ หลังจากเดบิวต์ได้ไม่นาน อาย่าก็ได้กลายเป็นไอดอลตัวน้อยแห่งอาฟาตา เธอเชื่อว่าการร้องเพลงจะนำพาความสุขมาสู่ผู้อื่น และเธอไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังทั้งหมด คริกซี่จะคอยบังคับให้เอลฟ์ในป่าเข้าร่วมคอนเสิร์ต และห้ามพูดอะไรแย่ๆทั้งนั้น แต่หลังจากนั้นไม่นาน เอลันดอร์ก็เลือกที่จะออกเดินทางจาก Shadow Forest เพื่อชดใช้บาปของเขา ก่อนเดินทาง เอลันดอร์ได้บอกกับอาย่าว่า ครั้งหน้าที่เจอกัน เธอจะต้องกลายเป็นไอดอลอันดับหนึ่งของอาธนอร์ให้ได้ จากนั้นอาย่าก็เริ่มฝึกหนักเพื่อบรรลุการเป็นสุดยอดไอดอลคนแรกของโลก อาย่าได้รู้จักเพื่อนมากมายจากเสียงเพลงของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเอลฟ์ ออก มนุษย์นอกป่า หรือแม้แต่มังกร การสื่อสารระหว่างเพื่อนทำให้อาย่าตระหนักว่าโลกนี้ยังมีสิ่งที่เธอไม่รู้อีกมากมาย และเธอก็คิดว่าเสียงเพลงของเธอจะช่วยรักษาเยียวยา และทำให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้น เนื่องด้วยปณิธานนี้ไอดอลตัวน้อยจึงพยายามขึ้นกว่าเดิม อาย่ายังจำข้อตกลงกับเอลันดอร์ได้เสมอ เธอเชื่อว่าวันหนึ่ง เธอจะเดินทางออกจาก Shadow Forest และเปิดการแสดงทั่วทวีป เพื่อให้ทุกคนได้ยินเสียงร้องเพลงของเธอ และเมื่อการแสดงจบลง เธอจะได้กลับไปเล่นกับคริกซี่ และนอนฟังเอลันดอร์เล่นดนตรีบนไหล่ของเขาอีกครั้ง โอ้โห เป็นไงบ้างครับสำหรับประวัติของน้องอาย่านะ น่ารักมากๆเลยนะครับ ซึ่งนอกจากประวัติที่ดูกันแล้วเหมือนที่บอกในคลิปนี้พี่จะมีข้อมูลต่างๆที่พี่หามาภายในเวลาที่จำกัดเนี่ยเอามาให้ดูครับแน่นที่สุดเท่าที่แน่นได้กันเลยนะครับเรามาเริ่มที่ข้อมูลส่วนตัวของน้องอาย่ากันก่อนนะครับน้องเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็บ้านเกิดคืออาณาจักรอาฟาตาพอเกมอัปเดตใน อาร์ โอ วี สี่จุดศูนย์ ขึ้นมาเนี่ยมันมี Data ใหม่เยอะมากนะฮะตามแถบประวัติแถมประวัติเดิมเนี่ยมีเปลี่ยนด้วยนะฮะในส่วนนี้ถ้าหากน้องๆคนไหนเนี่ยมีข้อมูลของประวัติฮีโร่ที่เปลี่ยนใหม่ที่ให้พี่ไปทำไม่ว่าจะเป็นชีวประวัติหรือว่าเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยสามารถแคปหน้าจอและส่งมาทาง Facebook Fanpage ได้นะครับขอตัวที่มีข้อมูลครบก่อนนะฮะหรือถ้าน้องสงสัยอะไรเนี่ยลองมาถามพี่ที่ inbox ใน Facebook ก่อนก็ได้เออน้องอาย่าก็เหมือนกันนะมีข้อมูลให้ปลดล็อกถ้าใครปลดล็อกหมดเนี่ยเอามาให้พี่ได้นะฮะเราตัดกลับมาที่ข้อมูลในวันนี้นะอย่างที่บอกว่าข้อมูลอาย่าเนี่ยมันจะมีหลายๆส่วนที่เกมเนี่ยปล่อยออกมาเป็นหลาย section หลายด้านของน้องใช่ไหมวันนี้พี่ก็จะแบบรวบรวมและเอามาเล่ากันในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเราไปที่รูปลักษณ์หน้าตาหรือโมเดลของน้องกันก่อนเนี่ยด้วยความที่อาย่าเนี่ยเป็นชาวอวตารแล้วก็จากประวัติเนี่ยน้องเป็นกระรอกที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ใช่ไหมผู้พัฒนาจึงออกแบบให้น้องเนี่ยมีความน่ารักแล้วก็มีหูมีหางแบบกระรอกเออมันดูเป็น detail ที่มีอะไรแล้วก็ดูดึงดูดน่าสนใจนะครับและความสามารถของน้องอาย่าเป็นเวทมนต์จากธรรมชาติและเมื่อน้องมีพลังชีวิตน้อยเนี่ยอาย่าจะสูญเสียพลังในการแปลงร่างเป็นมนุษย์น้องจะกลับไปเป็นร่างกระรอกนะฮะไม่ว่าน้องจะอยู่ในร่างไหนเนี่ยน่ารักทุกร่างนะโมเดลเป๊ะ มากๆนะนอกจากนั้นพี่ก็จะมีข้อมูล costume แล้วก็อาวุธของน้องอาย่านะด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นไอดอลสาวที่มีความน่ารักสดใสร่าเริงเป็นกันเองสไตล์ชาวป่า Afata ที่แบบไม่ได้ดูสูงส่งเกินไปใช่ไหมผู้พัฒนาจึงออกแบบชุดให้ดูมีความน่ารักแล้วก็ธีมสีของชุดของน้องอาย่าเนี่ยจะเป็นสีพีชบวกสีชมพูเออมีความน่ารักสวยหวานนะฮะและจากข้อมูลที่เรารู้ไปแล้วว่าน้องเนี่ยมีความสามารถในการร้องเพลงใช่ไหมดังนั้นอาวุธของอาย่าในเกมเนี่ยจะเป็นโทรโข่งที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ตามร่างกายของน้องในตอนนั้นเออเรารู้ข้อมูลโมเดลรูปลักษณ์ไปแล้วนะคราวนี้พี่ก็จะเอาข้อมูลที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับเป็น main course ของคลิปนี้มาให้ดูกันนะเริ่มจากประวัติที่พี่เล่าไปตอนต้นคลิปเลยนะครับมันจะเล่าเกี่ยวกับความเป็นมาคร่าวๆของน้องก็คือเดิมเนี่ยน้องเป็นกระรอกน้อยที่เกิดจากจิตวิญญาณของต้นไม้โลกโอ้โหไม่ธรรมดานะเกิดจากต้นไม้โลกนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาย่าก็แปลงร่างเป็นมนุษย์ใช่ไหมพอทำได้เนี่ยทำให้น้องรู้จักกับพี่อีลันดอร์ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นไอดอลในใจแล้วก็พี่คริกซี่เปรียบเสมือนพี่สาวของอาย่าเนี่ยครับทั้งสองคนนี้เนี่ยได้ทำให้น้องเนี่ยรู้จักกับเสียงเพลงเออเปิดโลกใหม่ให้กับน้องแล้วทั้งพี่อีลันดอร์และพี่คริกซี่เนี่ยน่ารักแล้วก็ support น้องสุดๆเลยนะครับพี่อีลันดอร์เนี่ยเล่นดนตรีให้ฟังให้ซบไหลพี่คริกซี่ก็สอนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยสังเกตไหมพวกเอลฟ์เนี่ยจะมีทักษะในการเล่นดนตรีเนาะเออแต่งเพลงเล่นดนตรีต่างๆและด้วยความหลงรักเสียงเพลงแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจและทำให้ผู้คนมีความสุขสิ่งนี้ทำให้อาย่าเนี่ยได้รู้จักเพื่อนมากมายไม่ว่าจะเป็นคนในป่าหรือคนนอกป่าซึ่งเสียงเพลงนี้เองฮะที่ทำให้อาย่าเนี่ยสนิทกับมังกรซึ่งจากข้อมูลน่ะทุกคนในป่ารู้นะว่าน้องมังกรกับน้องอาย่าเนี่ยสนิทกันนะฮะเนื้อเรื่องเนี่ยสดใสน่ารักมากๆเลยนะฮะแล้วหลังจากที่น้องเนี่ยได้ฝึกซ้อมร้องเพลงต่างๆนะครับน้องก็ได้เดบิวต์เป็นไอดอลประจำป่าเออเปิดคอนเสิร์ตมากมายนะฮะและเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยจากข้อมูลของอีรันดอนเนี่ยเขาจะต้องออกจากป่าไปเดินทางตามคำสั่งของราชินีเทลอานัสใช่ไหมซึ่งก่อนไปเนี่ยเขาก็ได้บอกกับน้องอาย่าว่าครั้งหน้าเจอกันเนี่ยน้องอาย่าจะต้องเป็นไอดอล number one ให้ได้นะฮะเนื้อเรื่องนี้น่าจะแบบเชื่อมกับเนื้อเรื่องที่คริกซี่ไปเจออีรันดอนนะอันนั้นก็คือบอกลาเหมือนกันนะเห็นไหมเขาน่ารักอะทุกคนนะครับอาย่าเมื่อได้กำลังใจจากไอดอลขนาดนี้ทำให้เธอเนี่ยฝึกฝนอย่างหนักนะครับเพื่อจะทำความฝันนี้ให้เป็นจริงอาย่าเนี่ยเป็นไอดอลที่มอบพลังบวกให้จริงๆนะขนาดแบบเราได้อ่านเนื้อเรื่องแค่นี้พี่ยังรู้สึกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ทำให้เราเนี่ยใจฟูเนี่ยครับซึ่งข้อมูลต่างๆที่พี่อ่านมาเนี่ยมันทำให้พี่เนี่ยนึกถึงเนื้อเพลงเพลงหนึ่งของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นก็คือโชนิจิหรือเพลงวันแรกนั่นเองครับซึ่งเพลงนี้จะกล่าวถึงคนที่ทำตามความฝันไม่ท้อถอยนะครับแล้วก็เนื้อที่พี่ชอบที่สุดก็คือที่เขาบอกว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจเออเหมาะกับน้องอาย่าเหมาะกับทุกคนในตอนนี้เลยที่แบบมีสถานการณ์เครียดๆนะฮะแค่ประวัติมันยังไม่พอนะเรามาต่อด้วยวิดีโอเปิดตัวอาย่านะครับซึ่งในวิดีโอ cinematic เนี่ยมันจะเล่าถึงความสัมพันธ์ของน้องกับ Holy Dragon หรือเจ้าขาวนะครับซึ่งในส่วนนี้พี่คิดว่ามันจะเป็นจุดขายหนึ่งของอาย่าแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยากรู้เรื่องนี้นะครับในวิดีโอเนี่ยมันเล่าว่า มังกรสีขาวตัวใหญ่เนี่ยได้ยินเสียงอาญาสะอื้นเขาก็เลยแปลงร่างเป็นมังกรตัวเล็กไปปลอบอาญานะครับที่น้องนั่งร้องไห้เนี่ยเพราะน้องเนี่ยผิดหวังในตัวเองที่ไม่สามารถใช้เสียงเพลงเนี่ยปกป้องเพื่อนได้ใช่ไหมแล้วเพื่อนคนนึงหัวโนเนี่ยหัวร้อนเลยนะบอกอาญาทำไมทำไม่ได้สิอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างไรก็ตามนะมังกรหรือเจ้าขาวเนี่ยก็คอยอยู่เป็นเพื่อนนะอันนี้มันก็แสดงว่าสองคนนี้เนี่ยสนิทกันอยู่แล้วแล้วมันก็ตัดไปฉากการต่อสู้ครับเหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตจากความมืดมารุกรานป่าซึ่งลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ God Slayer นะแต่ว่ามันเป็นคนละสีซึ่งพี่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตระกูลปีศาจที่แข็งแกร่งจาก Abyss ตัวหนึ่งมาบุกคงจะไม่ใช่ตัว God Slayer นะเพราะว่ามันไม่ใช่ last boss ที่ต้องเจอขนาดนั้นเจ้าขาวพอเห็นศัตรูเขาก็เตรียมตัวสู้นะครับด้วยความที่เจ้าขาวเนี่ยตัวเล็กใช่ไหมมันก็เลยเปิดก่อนบินไปพ่นลำแสงใส่หน้าไอ้ปีศาจนั้นนี่ครับปีศาจนั้นไม่รอช้าครับเคาน์เตอร์กลับนะอัปเปอร์คัตเสยหน้าเจ้าขาวไปหนึ่งทีครับคือเจ้าขาวเนี่ยแอะแล้วอ่ะคือแบบตาดำหายไปแล้วในรูปนะครับน่ากลัวมากแต่ combo แค่นั้นมันยังไม่พอครับเจ้าปีศาจเนี่ยโจมตีต่อเนื่องนะโดยการใช้สองมือเนี่ยทุบเจ้าขาวเต็มแรงซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยอาญาได้ร้องเพลงแล้วก็พูดว่าเพื่อป่าแห่งนี้เพื่อเจ้าขาวฉันจะต้องทำให้ได้อันนี้ก็เหมือนกับ intro ภาษาจีนที่พี่เนี่ยเอาไปขึ้นต้นคลิปนั่นเองนะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยอาญาสามารถปล่อยพลังช่วยเจ้าขาวไว้ได้จริงๆอันนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์แรกที่น้องเนี่ยทำได้เพราะว่าตอนต้น cinematic เนี่ยอาญายังร้องไห้เพราะเธอทำไม่ได้ไงซึ่งลักษณะพลังของอาญาเนี่ยมันจะเหมือนเป็นโล่กัน damage เนี่ยฮะเป็นฮีโร่ support ที่แบบดีต่อใจสุดๆมาตัดมาที่การต่อสู้กันต่อนะครับฝั่งปีศาจนะก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังซัดหมัดรัวๆๆๆนะครับซึ่งหมัดรัวของมันเนี่ยก็ทำให้เกราะของอาญาเนี่ยกำลังจะแตกใช่ไหมอาญาเนี่ยเห็นท่าไม่ดีแล้วเธอรู้เลยว่าถ้าเกราะนี้แตกเนี่ยเจ้าขาวจะต้องบาดเจ็บอีกดังนั้นเธอก็เลยเอาตัวเนี่ยไปกันเจ้าขาวไว้ส่งผลให้อาญาเนี่ยโดนหมัดของปีศาจเนี่ยต่อยกระเด็นอัดลงไปกับพื้นเลยฮะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าขาวเห็นใช่ไหมเจ้าขาวก็เฮ้ยอาญาไม่นะเจ้าขาวก็เลยรวบรวมพลังนะครับเฮือกสุดท้ายของตัวเองใช้พลังอีกขั้นนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยรอบตัวของเจ้าขาวเนี่ยจะมีออร่าพลังแห่งแสงมันก็ได้บินพุ่งทะลุกลางตัวปีศาจไปเลยโอ้โหชนะเลยนะครับปีศาจระเบิดไปเย้เห็นไหมจากความสามารถของไอปีศาจตัวนี้พี่คิดว่าอาจจะเป็นปีศาจ Abyss ชนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เก่งเท่า God Slayer เนาะพอแค่หนึ่งหนึ่งก็แพ้แล้วนะครับในศึกครั้งนี้อาญาและเจ้าขาวก็ชนะมาได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นความสัมพันธ์น่ารักน่ารักแล้วก็ซึ้งๆระหว่างสองคนนะฮะแล้วก็ตอนท้ายคลิปเนี่ยมันจะมีการพูดเรื่องการเปิดคอนเสิร์ตของอาญาซึ่งไอดอลสาวผู้น่ารักแห่งป่าคนนี้เนี่ยได้ใช้เสียงเพลงมอบความสุขให้กับทุกคนในอาธนรนะไม่จำกัดเผ่าพันธุ์เลยนะฮะคือจังหวะที่แบบ peak ที่อาญาโดนปีศาจนั้นฟาดแล้วแบบลงไปในพื้นอ่ะแล้วเจ้าขาวแบบเห็นแล้วเค้นพลังออกมาสู้อ่ะคือเพลง Brave Heart ในดิจิมอนเนี่ยขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ว่าพี่เนี่ยไม่เอามาลงในนี้เดี๋ยวเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะฮะน้องไปหาฟังได้นะตื้อตื้อตื้อนั่นนะขึ้นมาเลยนะครับดราโกมอนแปลงร่าง Holy Dragomon Dragon ก็เป็นดราโกมอนอันนี้คิดเองนะฮะก่อนที่จะออกทะเลไปกว่านี้เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนต่อไปนั่นก็คือข้อมูลของอาญาในมังงะนั่นเองนะฮะซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันจะเล่าความสัมพันธ์ของอาญากับมังกรสีขาวรวมถึงเหตุการณ์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งจากมังงะซีซั่นที่สองตอนที่ศูนย์ปฐมบทแสงและเงาเนี่ยมันจะเป็นการเปิดตัวมังกรสีขาวยักษ์ตัวนี้ที่น่ากลัวมากนะเห็นไหมที่ไบรท์เห็นเนี่ยคือขนลุกไปหมดแต่โชคดีที่ไบรท์เนี่ยรู้ว่าถึงแม้ว่ามังกรจะตัวใหญ่และแข็งแกร่งเนี่ยเขามาดีไม่ได้มาร้ายนะฮะแล้วก็ตอนจบของมังงะเนี่ยมันมีน้องอาญาเนี่ย spoil ออกมานิดนึงมันเป็นการบอกว่าน้องเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับมังกรสีขาวตัวนี้ แล้วก็ในรูปฐานอาวุธของอาย่าเนี่ยเราได้เห็นรูปเธอกับมังกรตัวเล็กอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้มันก็มาเฉลยในวิดีโอเปิดตัวของอาย่านะว่าเจ้าขาวเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นตัวใหญ่แล้วก็เป็นตัวเล็กได้เออตอนที่อยู่อาย่าเขาจะเป็นตัวเล็กน่ารักน่ารักนะฮะและนอกจากนั้นนะครับ Garena เนี่ยได้ปล่อยรูป spoil แล้วก็วิดีโอ ซี จี สวยๆนะเป็นการเผชิญหน้าระหว่าง God Slayer กับ Holy Dragon ซึ่งอาย่าก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะฮะอันนี้เราต้องคอยติดตามกันต่อไปนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่คิดว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆเฉลยในมังงะไปเรื่อยๆนะครับเนื้อเรื่องนี่อย่างเข้มข้นเลยนะครับเราต้องคอยติดตามกันว่าน้องอาย่ากับเจ้าขาวจะเป็นอย่างไรต่อนะครับคอยติดตามไว้นะทุกคนถ้ามีข้อมูลอะไรพี่ก็จะมาอัปเดตทำคลิปให้ดูนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดตอนนี้ที่พี่หามาได้เกี่ยวกับอาย่านะครับถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยน้องๆก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยคราวหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต้องคอยติดตามนะวันนี้พี่ขอตัวไปเล่นเกมก่อนสวัสดีครับ